คือตอนนี้มีคนสงสัยด้วยซ้ำไปว่านายกรัฐมนตรีจะอยู่ในบัญชีนี้ของสหรัฐหรือเปล่าอาจารย์มองไงคะ
โดยหลักแล้วก็อยู่นะครับโดยตำแหน่งก็ต้องนั่งเป็นประธานสภาความมั่นคง
อย่างนี้เท่ากับว่าถ้าตัวนี้มันยังไม่ได้คลี่คลายไปนายกรัฐมนตรีของเราก็เดินทางไปสหรัฐไม่ได้เหรอคะอาจารย์คือตอนนี้มีคนสงสัยด้วยซ้ำไปว่านายกรัฐมนตรีจะอยู่ในบัญชีนี้ของสหรัฐหรือเปล่าอาจารย์มองไงคะ
โดยหลักแล้วก็อยู่นะครับแต่ว่าเขาอาจจะเลี่ยงไม่ลงโทษก็อาจจะใช้มาตรการเบาไปหาหนักแต่หลายคนก็ไม่แน่ใจที่อยู่ก็เพราะว่านายกรัฐมนตรีโดยตำแหน่งก็ต้องนั่งเป็นประธานสภาความมั่นคงสภาความมั่นคงก็จะเป็นต้องรับรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการส่งอุยกูร์นะครับแต่ว่าเขาอาจจะเลือกไม่ไม่
อืม
ยกนะครับระดับขึ้นไปถึงระดับนั้นแต่เขาก็จะมีปัญหาว่าทำไมอ่อนกับไทยนะครับทำไมไม่กดดันไทยนะครับประชาชนของเขาก็กดดันเขาอยู่เสมอ
อย่างนี้เท่ากับว่าถ้าตัวนี้มันยังไม่ได้คลี่คลายไปนายกรัฐมนตรีของเราก็เดินทางไปสหรัฐไม่ได้เหรอคะอาจารย์
จะได้ไม่ได้ก็ก็จะรู้ในช่วงที่จะเดินทางไปนะครับส่วนใหญ่อย่างที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับที่เรามี หัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ พูดกันว่าติด มีชื่อติดอยู่ในบัญชีของเขา
อืม
ในการไม่ให้เข้าแต่ว่าก็ไม่มีการพิสูจน์ทราบจนกว่าจะขอเดินทางจริงนะครับในกรณีนั้นก็ไม่ได้เดินทางนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็โดยธรรมเนียมปฏิบัติก็รักษาความเป็นส่วนตัวนะครับแต่ว่าก็อันนี้ก็ก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีแต่ว่าหลายคนก็เชื่อว่าไม่น่าจะถึงระดับผู้นำนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์โดยพื้นฐานอย่างอื่นก็ยังดีและสำคัญอยู่แต่ก็ประมาทไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าการตัดสินใจเรื่องนี้ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยทำกันอยู่ไม่กี่คนครับ
อืมก้าวต่อจากนี้เนี่ยไทยควรทำยังไงอะคะ
ก็ จำเป็นต้องยืนยันความปลอดภัยนะครับของคนที่เราส่งไปในชุดนี้และชุดก่อนหน้านี้ถ้าทำได้ก่อนเลยนะครับ
อืม
เพราะเป็นช่องทางที่เขาระบุไว้โดยเฉพาะทางยุโรปว่าให้เรากลับไปแจ้งสถานะปัจจุบันถ้าเกิดปลอดภัยก็ไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรที่จะดำเนินการอย่างก้าวร้าวแล้วก็รุนแรงกับเรานะครับทางสหรัฐอาจจะต้องมีการเจรจาเพิ่มเติมเพราะจะมีบัญชีรายชื่อสินค้านะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบ รายการที่จะผูกยึดโยงกับหลายเรื่องอยู่แล้วและเรื่องนี้ก็จะไปกดทับหรือสร้างน้ำหนักมากขึ้นก็ต้องไปปลดนะครับน้ำหนักตรงนี้ลงด้วยการยืนยันสถานภาพเหล่านี้หรืออาจจะต้องไปต่อรองกับบางเรื่องที่สหรัฐเนี่ยเขาต้องการพึ่งพาไทยแต่แต่ว่าโดยไม่เผชิญหน้านะครับเรื่องความมั่นคงหลายอย่างที่เขาต้องพึ่งพาไทยเรื่องทางเศรษฐกิจบางเรื่องที่เขาต้องการให้เราซื้อสินค้าก็จะต้องทำควบคู่กันไปสุดท้ายก็ต้องปรับสมดุลใหม่นะครับเราเห็นแล้วว่าเราอาจจะดำเนินการช้าไปเราอาจจะถูก
อืม
ผลักดันให้ไปอยู่ใน กลุ่มประเทศที่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ถูกกำกับหรือว่าเป็นพันธมิตรแบบแข็งขันแต่ว่าถ้าเราโดนจัดอย่างนั้นเกิดการเข้าใจผิดมีมีภาพจำแบบนั้นก็ต้องแก้ให้ได้นะครับว่าประเทศไทยเท่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยอยู่ในกำกับของใครอยู่แล้วแล้วก็ยินดีที่จะทำงานกับทุกฝ่ายแล้วก็เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิดกติกาจริงๆเกิดวิกฤตจริงๆเกิดสงครามจริงเราก็จะเลือกอยู่กับฝ่ายที่ถูกต้องและฝ่ายที่ชนะเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องเหล่านี้คงต้องไปยืนยันอย่างชัดเจนแล้วก็เปิดเผยกว่าเดิมนะครับก็จะทำให้ทุกคนเข้าใจไทยมากขึ้นครับ
อืม ค่ะ